สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
น้าหนุ่ยสวัสดี
สวัสดีค่ะน้า
ครับสวัสดี
ค่ะ
หนุ่ย
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ผมสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะนานุยค่ะ
ครับ
มาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยคือเก่าเนาะครับเนาะได้ยินข่าวว่าฝันดีเหรอแม่นบ่ครับน้าหนุ่ย
ครับ ก็ฝันดีอยู่ครับ
ครับ
<chuckles>
ฝันว่าจั่งใดน้อ
ก็ฝันว่าไป ไปหาปลาครับผม
ไปหาปลา
ครับผม ฝันว่าไปหาปลา ไปริมแม่น้ำนะครับไปริมแม่น้ำ
ครับ
ไป ไปเห็น ไปเห็นผู้เฒ่า
ไปเห็น
แกเลี้ยงปลานะครับ แกเลี้ยงปลาไว้เต็มข้างหน้านะครับ เต็มข้างหน้าแกนะครับ
ครับ
ในแม่น้ำอะแกเลี้ยงปลาไว้เต็ม เราก็ เอ๊ะ ทำไงถึงจะได้ปลาสัก สองสาม ตัวเนาะ
ครับ
ก็เลยไป ไปขอปลาผู้เฒ่า
โอ้ผู้เฒ่านี่ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับผม
ผู้ชาย
ครับ ผู้เฒ่าคนแก่นะครับ
โอ้ครับ
คนแก่
ครับ
แกก็ให้ปลามา สองสาม ตัว
ให้มาสองสามตัว
ครับ
โอ้โฮ
เขาบอกพอหรือเปล่า บอกถ้าเกิดไม่ ไม่พอก็เอาไปอีก
ครับ
เราก็เลยบอกพอแล้วครับ พอแล้ว
อันโทษนะครับที่ว่าฝันไปไปขอปลานำเพิ่นนี่เพิ่นเป็นคนบ่
เป็นคนครับผม
โอ้ครับครับครับ
เป็นคน อยู่ในความฝันนะครับเป็นคน
โอ้ครับ
ครับ แกนั่งเลี้ยงปลาอยู่นะครับ
โอ
นั่ง้เลี้ยงปลาอยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
ปลาเต็มไปหมดเลยครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ
อืม พ้อโอ้ครับ
ครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ
ในความฝันเป็นคนแต่ว่า แต่ว่าอาจจะเป็นผีก็ได้เด้เนาะ
ค่ะเพราะว่า
ครับ
น้าหนุ่ยรู้จักอยู่บ่
ครับ ก็ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก
อ้อบ่เคยเห็นหน้า
ค่ะบ่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยเห็นหน้าครับ ไม่เคยเห็นหน้า
อืมครับ
แกเลี้ยงปลาในความฝันนะครับ แกนั่งอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ นั่งอยู่โคนต้นไม้ใหญ่
โอ้ต้นไม้ใหญ่
ครับ โคนต้นไม้ใหญ่ แกก็นั่งเลี้ยงปลาไปงั้นแหละครับ
ครับ
นั่งดูปลา นั่งเลี้ยงปลา
ครับ
ก็ขอปลาได้ สองสาม ตัว ก็เลยว่าจะกลับ เขาบอกมานี่ก่อน มานี่ก่อน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
บ่
เดี๋ยวจะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บอกเลขให้ เขาบอกอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวจะบอกเลขให้
บอกเลข
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเขาจะบอกเลขให้ เขาก็เลยบอกเลขให้สามตัวครับ
ให้สามตัว
ครับ บอกเลขให้สามตัว
ได้เทิงปลาได้เทิงเลขตั่วนี่น้าหนุ่ยคือ
ก็ได้ทั้งปลาได้ทั้งเลขครับครับ
หมานแท้น้อ
แกก็ดูแล้วแกเป็นคนใจดีเนาะครับเนาะ ชอบทำให้บุญให้ทานคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ให้บุญให้ทานคน
ค่ะ คน
ตัวใดตัวใดนั่นน่ะ
แกก็บอกมา สองห้าสาม ครับผม
สองห้าสาม
ครับ สองห้า สองห้าสาม สามตัวเลย
สองห้าสามเนาะครับเนาะ
ครับผม
คนเฒ่าบ่นั่นนี่
เฒ่าครับผม
เป็นคนแก่
เป็น เป็นคนแก่ เป็นคนแก่อายุ หกเจ็ดสิบ แล้วล่ะครับ
ครับ
อายุ หกเจ็ดสิบ
อายุประมาณหกเจ็ดสิบเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออ
เลขสองตัวมีบ่คะนั่น
เลขสองตัวนี่ก็ ได้ปลามา สองสาม ตัวนี่ก็
ปลา
ปลา
จะเอา
มาสองสามตัว
สองสาม อะจ๊ะ <chuckles>
ปลากับน้ำแปดเด้
สองสาม
ครับ ปลาก็ แปด เปล่า
ปลากระแปดเด้นั่นหน่อย
ปลากระแปด
เออ ครับ เอา สองแปด ก็ได้
ค่ะสองแปด
สามตัวสามตัวได้สองตัว
ครับ สองตัวสองแปด
บ่แม่นสิ
สองตัว
สาม ตัวก็ สองห้าสาม
สองสามตัว
ครับ
น้าหนุ่ยตีเป็นสองแปดเนาะครับเนาะ
ครับ สอง ตีปลาก็เป็น แปด นะครับ
โอ้ครับ
ปลาเป็นแปด
<chuckles> ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่านี่บอกนี่สองห้าสามเนาะ
ครับผม สองห้าสาม
ค่ะ โอ้ยฝนตกเนาะ
ผู้เฒ่าบอก
ก็เสียงอันนี้แหน่จักหน่อยเนาะ
ก็สิเสียงดังแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยค่ะ
ทายไปทายมาแล้วว่าฝนตกสงสัยตัวเลขน่ะหนุ่ยนี่สิเข้าแล้วเนาะน่ะหนุ่ยเนาะมา
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
กับความชุ่มความเย็นเนาะ
ครับผม ครับ อัดไปโลดเลยครับ
ค่ะ
ใส่ไปโลด
อัดไปโลดใส่ไปคักๆเลยแม่นบ่น่ะหนุ่ย
ครับใส่ไปโลด ครับใส่คัก ๆ ไปโลด
มั่นใจมั่นใจบ่คะน้าหนุ่ย
มั่นใจครับผมมั่นใจ
ค่ะเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มีหยังจะถาม
ค่ะ นานุยมันใจแห้งแม่นบ่นานุย
มีหยังจะถามบ่ครับป้าบน
ครับผม มั่นใจ มั่นใจแรงครับผม
แต่ว่านานุยนั่นคิดว่าเป็นคนอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคือเป็นคนปกติแม่นบ่
ครับผม เหมือนคนปกติเนี่ยครับ
ผู้เฒ่าอยู่บ่คะน้าหนุ่ย
แต่ ผู้เฒ่าครับผม ผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่า
อืม
ในความฝันน่ะเป็นคนแท้
ครับเป็นเป็นคนแท้
แต่ว่านานุย หูเมื่อขึ้นมาคิดว่าคนหรือผี
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <chuckles> แต่ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผม เป็นผีก็ไม่ ไม่ได้ถามอะไรเลยครับ ก็
เพิ่นก็บ่เฮ็ดเป็นตาย้านเนาะ
ครับผม แกก็ดูเหมือนคนปกตินี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนคนในปกติ แต่ไม่รู้ว่าคนหรือผี <chuckles> แกก็ใจดีครับ
ค่ะเอาจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะเพราะว่าในความฝันนี่มาบอกก็บ่แม่นคนดอกมาบอกเลขนี่เนาะส่วนมากนี่สิมีแต่ผีเดะที่มาบอกเลขน้าหนุ่ยเนาะ
ปลาอยู่ริมแม่น้ำเนาะ
<chuckles> เออ
ค่ะ
แม่น
ครับ
คนคือสิบ่ไปอยู่จั่งซั้นดอกเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม <chuckles>
ค่ะ เดี๋ยวให้น้าหนุ่ยเบิ่งตัวเลขเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้าหนุ่ยขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่
ค่
ขอให้
ะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำให้รวยนะครับ
ค่ะสาธุ
ตัวเลขของนาหน่ยครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขสามตัวครับสองห้าสาม สองห้าสามตัดเลนครับ เอฟ ซี เลขสองตัวครับสองแปดแปดสองกลับกันนำจักหน่อยครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับนาหน่ยครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ